ธรรมะต่อกัน เท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับธรรมะต่อกัน นะครับ งั้นดูนะฮะ ปวดหัวเป็นหัวมาผมก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะท่านไม่ยอมศึกษาไม่ยอมดูกันเอง นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ดูคำถามนิดนึง นะครับ ลุงแก้วนะครับคุณอนันต์คุณนันก็ลอกคลองได้บุญเยอะนะครับการน้ำท่วมนะครับ คุณอนันต์มานะครับ วันนี้ก็ จังหวัดน่านโอเคนะครับคุณหมูแดงใช่ไหมครับจังหวัดน่าน คุณนนท์ใหม่คุณใจจากนาทิวาสนะครับคุณ อภิชาคุณมานพนะครับคุณพงพันธ์ นะครับคุณ หลายท่านนะผมไม่สะดวกอ่าน แพร่ก็มีหมดนะครับมีผลทุกที่ครับนะครับ เอา Google ไปดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน บนเขาจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยอยู่ที่สูงไว้ก่อน ถูกไหมครับที่สูงไว้ก่อนเนี่ยจังหวัดแพร่จังหวัดน่าน นะครับอยู่ที่สูงไว้ก่อน นะครับเนี่ยบนเขาดีที่สุดนะครับบนเขา เล็งไว้ ถ้ามีมาปั๊บเราจะเอาเป้ฉุกเฉินเนี่ยไปกางเต็นท์ตรงไหน ตรงไหนมีป่าเยอะตรงไหนใกล้แหล่งน้ำตรงไหนมีหลืบถ้ำเล็งไว้ก่อนล่วงหน้าครับพาลูกเดินเขาก็ได้นะครับลูกไม่ไปเมียไม่เชื่อเดินเองก็ได้ให้รู้เส้นทางก่อนถ้าผู้หญิงผัวไม่เชื่อลูกไม่เชื่อหาเพื่อนเดินเที่ยวก็ได้นะไปเตรียมความพร้อมของท่านเอง นะครับไม่มีอะไรมาก นะครับไม่มีอะไรมากเตรียมความพร้อมไว้ก่อนไม่เกิดไม่เป็นไร เน้นย้ำนะไม่เกิดผมผิดไม่แม่นเลยดีครับคนไม่เดือดร้อน แต่ถ้ามันเกิดแล้วผมสามารถช่วยคุณได้หนึ่งคนนะ ดร.สมิธเคยบอกว่า ผมคาดการถูก7 ใน 10ท่านเคยบอกงี้นะครับว่าผมคาด7 ใน 10ถึงแม้ว่าจะคาดการถูกเพียง1ครั้ง ผิด9ครั้งแต่1ครั้งนี่ช่วยคนรอดตาย1คนก็ดี ดีกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลย วิพากษ์วิจัยวิจารณ์นะครับไม่ยอมปล่อยวางปล่อยว่างงั้นศึกษาดูข้อมูล นะครับ ทุ่งแสลงหลวงเขาย่าเขาค้อนะที่ปลอดภัยแน่นอนนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วนะครับตัวเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านเนี่ยจะมีเขาผีปันน้ำกันอยู่ตรงนี้แนวสุโขทัยมาที่เด่นชัยพอสมควรนะครับนี่คือเขาทำมาเนี่ยจริงมันมีแนวเขากั้น นะครับแนวเขากั้นจังหวัดน่าน นะจังหวัดแพร่นะจังหวัดแพร่ตัวกลางน้ำท่วมแน่นอนนะครับจังหวัดแพร่นี่นะครับคือตรงนี้นะครับน้ำจะตัวจังหวัดเนี่ยตัว ทุ่งใจตัวสูงเม่นเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า นะครับตรงนี้ น้ำทะเลจะค่อยๆขึ้นมาทีหนึ่งงั้นน้ำไม่ท่วมทะเลสาบทีเดียวเลยนะครับงั้นตรงนี้มีภูเขากั้นอยู่ถูกไหมครับงั้นเขากั้นเนี่ยนะครับงั้นน้ำเนี่ยค่อยๆซึมขึ้นมา พื้นที่ภาคเหนือหลายพื้นที่ นะครับอย่างลำปางเนี่ย เนี่ยลำปาง เนี่ยลำปาง สุดท้ายเองตัวลำปางเองยังน้ำท่วมเลยครับ แต่มันอาจจะไม่ท่วมตอนที่โพชิปนะครับแต่น้ำจะซึมขึ้นมาเพราะมันอยู่ต่ำน้ำทะเลในการทะเลสาบเห็นไหมฮะเห็นการเชื่อมต่อไหมครับเนี่ยจากสบปราบ นะสบปราบขึ้นมาเนี่ยสบปราบก็กลายเป็นทะเลสาบอนาคต เนี่ยทะเลสาบภายในอนาคต นะงั้นอนาคตจะเห็นได้ว่านะครับตั้งแต่จังหวัดลำปาง นะครับลำปางนะครับมาจังหวัดแพร่จังหวัดน่านตรงตัวมีทะเลสาบภายใน นะครับแม่ฮ่องสอนก็น้ำท่วม